สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ บี พี ซี News ครับวันนี้มีรายงานความเคลื่อนไหวจากแวดวงอาชีวศึกษาครับ โดยเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิทยาลัยสารพัดช่างพระนครได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดงานประชุมวิชาการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย หรืออวทครั้งที่ สามสิบเจ็ด ระดับภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานคร โดยได้ดำเนินกิจกรรมการแข่งขันทักษะการประกอบอาหารในเมนูยอดนิยมอย่างแกงมัสมั่นไก่พร้อมข้าวสวยและอาจารย์ซึ่งเป็นการประชันฝีมือกันในระดับหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นสำหรับรายละเอียดการแข่งขันจะเป็นอย่างไรขอเชิญทุกท่านไปติดตามรายละเอียด ในรายงานพิเศษของเราได้เลยครับ พิธีเปิดการแข่งขัน ในพิธีเปิดดร.ประวิตร สนับแน่นผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างพระนครให้เกียรติเป็นประธาน โดยกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานและให้กำลังใจแก่ผู้เข้าร่วมการแข่งขันทุกทีม โดยมีผู้เข้าร่วมในพิธีเปิดการแข่งขันได้แก่ คณะกรรมการตัดสินการแข่งขันประกอบด้วย หนึ่ง นายทองเลี่ยมพุกทอง สอง นายอนุสรณ์ถนอมนา สาม นายณัฐพงษ์ธีรนันท์พิชิต คณะผู้บริหารครูบุคลากรทางการศึกษาจากวิทยาลัยสารพัดช่างพระนคร พร้อมด้วยผู้เข้าร่วมการแข่งขันจากวิทยาลัยต่างๆได้เข้าร่วมในพิธีเปิดได้แก่ วิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรี วิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการ วิทยาลัยสารพัดช่างจันทบุรี วิทยาลัยสารพัดช่างตราด วิทยาลัยสารพัดช่างฉะเชิงเทรา วิทยาลัยสารพัดช่างพระนคร
ในฐานะที่เป็นเจ้าภาพ ในการจัดการแข่งขันนะครับเป็นเจ้าของพื้นที่การที่จะดูแลนะครับทุกท่าน นะครับฉะนั้นวันนี้ถือว่าวิทยาลัยได้มีโอกาสต้อนรับนะครับเพื่อนเพื่อนที่มาจากสารพัดช่าง จากภาคตะวันออกและกทมนะครับก็ขอต้อนรับสู่พื้นที่นี้ด้วยนะครับ
การแข่งขันและนำเสนอผลงาน
สี่ สาม สอง หนึ่งเริ่มการแข่งขันครับ
ในส่วนของการแข่งขันได้เริ่มขึ้นอย่างพร้อมเพรียงตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาและสิ้นสุด ในเวลา สิบสองนาฬิการวมระยะเวลาทั้งสิ้น สาม ชั่วโมงผู้เข้าร่วมการแข่งขันจากวิทยาลัยต่างๆได้ทุ่มเทแสดงฝีมือการประกอบอาหารเมนูแกงมัสมั่นไก่พร้อมข้าวสวยและอาจารย์ ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปแต่ละทีมได้นำเสนอผลงานต่อคณะกรรมการ ซึ่งได้ทำการประเมินและให้ข้อคิดเห็น พร้อมคำแนะนำอันทรงคุณค่าแก่ผู้เข้าแข่งขันทุกทีม สรุปผลการแข่งขัน ในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีได้มีพิธีประกาศผลรางวัลอย่างเป็นทางการสำหรับการแข่งขันทักษะการประกอบอาหารแกงมัสมั่นไก่ ระดับภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานคร ระดับวิชาชีพระยะสั้นประเภททีมมีผลดังนี้
รางวัลชนะเลิศ รางวัลชนะเลิศการแข่งขัน ทักษะประกอบอาหารแกงมัสมั่นของข้าวสวยและอาจารย์ ได้แก่ วิทยาลัย
หนึ่ง รางวัลชนะเลิศวิทยาลัยสารพัดช่างฉะเชิงเทรา สอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งวิทยาลัยสารพัดช่างพระนคร สาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองวิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการ สี่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสามวิทยาลัยสารพัดช่างจันทบุรี ห้า รางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่วิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรี หก รางวัลชมเชยวิทยาลัยสารพัดช่างตราด การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ถือเป็นความสำเร็จอย่างสมบูรณ์ด้วยการเป็นเวทีสำคัญในการส่งเสริม และพัฒนาศักยภาพด้านทักษะวิชาชีพ ให้แก่นักศึกษาอาชีวศึกษาได้ต่อยอดความรู้สู่ประสบการณ์การแข่งขันจริงที่ทรงคุณค่า อันนำมาซึ่งการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และสร้างความภาคภูมิใจในตนเองในสาขาวิชา และในความเป็นนักอาชีวะได้อย่างลึกซึ้งและเป็นรูปธรรม สำหรับข่าวสารอื่นๆ ที่น่าสนใจโปรดติดตาม บี พี ซี News ได้ที่ Facebook Fanpage วิทยาลัยสารพัดช่างพระนคร บี พี ซี News รายงาน